สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกช่อง บุญพามา Channel นะครับเนาะ ก็ มาเบิ่งชุดวิเคราะห์กันนะครับเนาะ นะครับจากวิเคราะห์ชุดนี้นะครับจะเดินต่อหรือว่า จะสะดุดก็เพียงเป็นแค่การวิเคราะห์นะครับ จากสู่สถิติย้อนหลังแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับก็อยากให้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาไปนำกันนะครับเนาะ เป็นจังไดมาจังไดนะครับเนาะก็เอาไป พิจารณาเบิ่งเด้อครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เป็นชุดสุดท้ายของ เป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้นะครับเนาะ จะถึงกันนี่มาในวันนี้นะครับก็คงจะ เฮงๆกันนะครับเพื่อนๆนะ อยากให้เพื่อนๆ ลองเก็บพิจารณาเบิ่งนะครับเพื่อชอบนะ ชอบก็เอาไปนำไปใส่นะครับ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับเด้อ ครับหาซื้อสลากลอตเตอรี่กันนะครับเนาะ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ไปเบิ่งคำเตือนกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะ คำเตือนนะครับสูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนะครับเป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์นะครับผิดพัน นะครับเท่านั้นนะเพื่อเป็นข้อมูลครับและแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเท่านั้นเนาะก็โปรดใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมเลยนะครับเนาะ ช่องบุญพามา Channel นะครับเนาะ เอาละนะครับมา เอาเบิ่งไปจุดวิเคราะห์ ต่อไปเป็นการสูตรวิเคราะห์ สูตรแรกนะครับก็คือ110หน่วยนะครับเป็นสูตร110หน่วยนะครับเนาะ นะครับ หลักร้อยของห้อก็ได้เลข3นะครับหลัก10ห้อได้0 9 3นะครับเนาะหลักหน่วยได้0กับ8นะครับเมื่อทั้ง3สูตรนี้มีตัวส้นคือ3กับ0นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะถ้าได้3 0ก็จะทำเป็นเลขวิ่งได้0กับ3นะครับ ในวิ่งบนนะครับ3กับ0นะครับ จับคู่นะครับก็จะได้3 0 0 3 0 8 3 9 0 3 9 8 3 3 0 3 3 8นะครับ2ตัวเด้อพี่น้องก็จะเป็น0 0 0 8 9 0 9 8 3 0นะครับเนาะ จับคู่เน้นนะครับจับตัวเน้น อาจารย์กับ คู่เน้นคู่ดูคู่ดวงคู่วัดดวงนะครับเนาะ ก็สิเป็น คู่วัดดวงเนาะคู่วัดดวงนะครับตามการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ อาจารย์ก็สิตัดเลขหามเลขเบิ้ลออกเลขหามเลขเบิ้ลก็คือเลขที่มีตัวเดียว ตัวหนึ่งซ้ำกันนะครับก็เรียกว่าเลขเบิ้ลเลขหามนะครับอาจารย์ก็จะตัดออกนะครับก็จะเอาให้มันเหลือแค่นี้นะครับเนาะ ตัดโดยการวิเคราะห์นะครับเนาะ ตามสถิติเลขเบิ้ลเลขหามบ่ค่อยมาต่อเนื่องนะครับเนาะส่วน2ตัวนะครับก็เป็น เน้นไปที่เลข0เน้นนะครับเน้น ให้เบิ้งนะครับเน้นให้ดูนะครับเพราะมันเน้นอย่างนี้เน้นให้ดูนะครับเนาะเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ้งกันนะครับว่าที่ไฮไลท์สีเหลืองๆสีส้มๆเนี่ยครับคือ ชุดน่าจะวัดดวงนะครับเนาะ ที่นี่นะครับก็มาเบิ้งสูตร2ตัวหลังนะครับเนาะ10หลัก10ได้03หลักหน่วยได้289นะครับเนาะจับคู่ออกมาก็สิได้6ตัวนะครับ6ตัวเด้อพี่น้องก็มี02 08 09 32 38 39นะครับเนาะ นะครับอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรเก่านะครับส่วนอยู่ตัวเดียวคือเลข2นะแต่ก่อนมันสูตรนั้น ไปเข้าหลักหน่วยงวดที่แล้ว งวดนี้นะครับมันก็ได้เลข2ตัวเดียว อาจารย์ แอดมิน อาจารย์ก็คิดว่าคงจะนะคงจะวิเคราะห์แล้วคงจะตัวนี้นะครับเนาะคงจะตัวนี้นะครับเนาะ แล้วมาต่อนะครับก็เป็นสูตรเลขวิ่งสูตรเก่านะครับเนาะ สูตรเก่างวดที่แล้วนะครับเขากลับไปที่ แตก3ตัวเลยนะครับสูตรนี้นะเพื่อนๆเนาะสูตรที่1เลขวิ่ง3ตัวนะครับ672สูตรที่201สูตรที่3 501นะครับเนาะ นะครับ แล้วที่นี่นะครับเลขวิ่งบนก็มี0กับ1จับแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็น0ตัวนี้ก็เป็น0จับโซนแรกก็คือเด่นที่0นะครับ นะท่านอยู่ที่นี่นะครับ ก็ ให้เป็นสูตรนี้นะครับ ให้เพื่อนๆวิเคราะห์เอาเองตัดเอาเองนะครับเนาะ อาจารย์จะเน้นชุดที่มีเลข0เลข1มาให้นะครับด้วยเพื่อนๆนะ เน้นชุดที่มีเลข0กับเลข1มาให้ด้วยครับ มันส่วนที่0กับ1นะเพื่อนๆเข้าใจบ่ อันที่นี่แต่ที่นี่จับสูตรนี้นะครับกับสูตรนี้มาส่วนกันอีกรอบหนึ่งมันก็สิส้นแค่เลข0นะครับ เมื่อมันส้นแต่เลข0นะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับปากกาแป๊บนึง นะครับเมื่อมันส้นแต่เลข0เห็นแบบที่นี่ นะครับเราจะจับคู่กับตัวใดดีนะครับก็จะต้องเป็น สีแดงนี่นะครับเนาะ ที่น่าจะวัด ดวงนะครับเด้อ เป็นตัวที่จะน่าวัดดวงนะครับก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 6ชุดนะครับเพื่อนๆนะ6ชุดนะครับ601 605นะครับ705 701เนาะ201 05 6ชุด น่าจะรุ่นหรือวัดดวงได้นะครับเพื่อนๆเนาะเป็นแค่การวัดดวงนะแล้วก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขของผมนะครับ เมื่อศูนย์จับสูตรข้างบนกับสูตรข้างล่างนี่มันต่ำกันอยู่ที่เลข0อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วที่นี่02ก็อยู่ทางนี้อีกบัดที่นี่เอาก็สิ เหมือนกับว่า ตัวเลขยังวนเวียน วนเวียนตรงไหนนะครับติ ก็มาเฮามาเบิ่งจาก ชุดนี้นะครับหลักชุดบนเนาะ สองตัวบนก็เป็น 08 90 30 38นะครับสองตัวล่างก็เป็น 08 09 38นะเลขมันเหมือนกันเลยนะครับชุดนี้แสดงว่าต้องมีชุดใดชุดหนึ่งต้องมีบนมีล่างหรืออาจจะ มาสลับกันก็ได้นะพี่น้อง อะไรอย่างไงเพื่อนน้องเพื่อนนะครับ วิเคราะห์เบิ่งไปนำกันนะผมอธิบายไปแล้วนะครับว่า เมื่อตัวเลขสูตรที่ 1 กับสูตรที่สองตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ เนาะ มันมีความคล้ายคลึงกันกับสังเกตตรงที่ว่า 0890เรียก 0809 นะครับ30นะครับไม่มีแค่ 30 ไม่มีแค่ 38โอ้38 ก็มีนะครับในสั่นนะครับตัวเลขจะสามารถพลิกผัน2ระหว่างบนไปล่างล่างไปบนก็ได้นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับ จึงถือว่า น้อยมากเลยครับเพื่อนๆที่อาจารย์คำนวณมาแล้วเลข10ปีลักษณะนี้นะจะออกมาเป็น บนก็ชุดนี้ล่างก็ชุดนี้เลขคือกัน มันก็เลยเป็นว่า มันน่าจะมีไม่บน สองชุดเนี่ยมันคือกันแล้วก็คืออาจจะเป็นบนลงล่างล่างเป็นบน <coughs> ในของสลากนะครับเนาะดังนั้นมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับเพื่อนๆมีสิทธิ์จะได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับเนาะหรือ2ตัวหลังก็ได้นะก็เป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อนๆนะเอาบัตรที่นี่นะครับเพื่อนๆเอา มาเบิ่ง ชุดสูตร2ตัวจากสูตรเลขวิ่งก็คือสูตรนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ จากสูตรนี้นะครับเนาะสูตรเลขวิ่งมาครบ3ตัวนะครับเนาะจับคู่ชุดเด่นไป6ตัวนะพี่น้อง1 2 3 4นะครับ5 6นะตัวนี้มันซ้ำกับ601 610มาซ้ำกันแล้วเลยมีแค่6ตัวเด้อเพื่อนๆนะครับเนาะเข้าใจบ่คือว่า ทำไมมี6ตัวแต่วงไป7วงก็คือ610กับ601มันซ้ำกันแล้วนะครับเนาะมันซ้ำกันแล้วนะครับเพื่อนๆมันซ้ำกันแล้วก็เลยมีแค่6ตัวนะเพื่อนๆมี601 201 605 205 705 701แค่นี้แหละพี่น้องนะแล้วบัดนี้ในเลข2ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเด่นที่เลข0ก็มี0 5 0 6 0 7 0 2นะครับเด่นที่1ก็เป็น1 5 1 6 1 7 1 2นะครับก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับบัดที่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดติดตามนะครับก่อนสิจากกันในคลิปนี้นะครับขอโชคดีมีชัยทุกท่านขอทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้นะครับโชคดีมีชัยนะครับเนาะขอให้เฮงๆปังๆนะครับให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับกันเด้อครับฝากไปหาลอตเตอรี่กันนะครับสิได้เฮงๆมันๆนะครับเนาะ นะครับขอฝากช่อง YouTube นะครับ บุญพามา Channel นำเด้อครับพี่น้องนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆนะก็ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ